ความหนาของผมหนาพอสมควรนะ ติดตั้งง่ายนะครับ อันนี้คือที่ผมซื้อมานี่คือซื้อมาติดตั้งเองนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกติดตั้งของเพจเนี่ยตั้งให้ได้เช่นกันนะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOMSENSEI ครับ วันนี้ฮะเราก็ยังอยู่กับการรีวิว Toyota All New Veloz เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่เรารับรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครยังไม่ดูชมคลิปรับรถของผมนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยที่มุมบนนี้นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวอีกหนึ่ง Accessory นะที่จำเป็นมากๆนะครับหลังจากที่รับรถมาแล้วนั่นก็คือตัวพรมของเจ้า Veloz นั่นเองครับซึ่งพรมที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับสั่งมาจากสมาชิกท่านหนึ่งนะครับในกลุ่ม Veloz Club Thailand นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าผมไม่ได้สปอนเซอร์จากเขาแม้แต่บาทเดียวฮะสาบานเลย ผมเห็นว่าดีจึงมาบอกต่อ ส่วนราคาจะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวพรมที่ผมจะรีวิวในวันนี้ก่อนครับ โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะฮะพรมนะครับจะประกอบด้วยนะครับพรมด้านหน้านะครับสองชิ้นนะครับนี่คือพรมฝั่งคนขับนะครับก็จะตัดมาแบบพอดีนะฮะ นะครับเป็นพอดีพื้นที่นะครับ คือวางแบบได้จุดเลยนะฮะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นฝั่งนะครับของคนนั่งนะครับ คือ รู้สึกว่าเขาจะใช้ สาม ดี สแกนนะครับเลยทำให้พื้นที่นะครับพอดีกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับ ชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นนะครับสำหรับเบาะตรงกลางนะฮะก็นี่ครับ วางนะครับเป็นเนี่ยฮะเข้าล็อกพอดีเป๊ะเลยนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับอันนี้คือที่ผมซื้อมานี่คือซื้อมาติดตั้งเองนะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกติดตั้งเองเนี่ยก็ สามารถที่จะเข้าไปให้เจ้าของเพจเนี่ยนะครับติดตั้งให้ได้เช่นกันนะครับผมก็ติดต่อกันเข้าไปได้เลยนะฮะอันนี้คือหนึ่งชิ้นใหญ่นะครับวางนะครับลึกมันมีลึกเข้าไปข้างในเลยนะฮะเนี่ยฮะไม่ได้แบบว่าวางพอดีแบบเป๊ะๆเลยนะครับตามรูเลยฮะตามขอบเนี่ยเก็บละเอียดเลยนะ ดูครับแทบไม่มีพื้นที่ว่างเลยครับเพราะว่าใช้ สาม ดี สแกนนะครับแล้วก็เป็นพรมที่แบบว่าตรงรุ่นความหนาของผมหนาพอสมควรนะแล้วก็เนี่ยฮะ เลือกสีได้นะครับมีหลายสีแต่ผมเลือกสีนี้มาเพราะว่า มันจะดูแบบเรียบหรูนะครับนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับเป็น ที่นั่งแถวสามนะครับก็จะเป็น ชิ้นใหญ่อีกหนึ่งชิ้นนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีร่องนะครับอันนี้เป็นร่องเกี่ยวกับตัวเบาะนะครับ มันสแกนไว้นะครับร่องตรงเป๊ะเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ความหนาของผมนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะความหนานี่ครับหนาประมาณนี้เลยนะ นี่ฮะ และอันนี้ก็เป็นแบบตีนตะขาบนะครับ วางปุ๊บมันจะเกาะได้เลยทันทีนะฮะมันจะเกาะกับพื้นตัวรถเลยเข้าพอดีเดะนะครับ ก็มีนะสองชิ้นหน้านะครับ หน้าชั้นแรกนะครับ แล้วก็ชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นตรงกลาง แล้วก็หนึ่งชิ้นนะครับ ตรงเบาะที่สามนะครับ วางพอดีเลยครับ ก่อนจะติดตั้งก็ยกเบาะนะครับ ยกเบาะขึ้นแบบเนี้ย นะครับ พอยกเบาะขึ้นเสร็จปั๊บก็เอาพรมวางนะครับ ปูราบนะครับ แล้วก็เอาเบาะลงได้ปกติ แล้วก็อีกสามชิ้นนะครับ ตรงด้านหลังสุดเลยนะฮะ อันนี้เป็นแบบแปะธรรมดาเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะพอดีเลยนะครับ กับตัว เบาะหลังเห็นไหมฮะ มีรูนะฮะ เอาเชือกไว้ให้พร้อมนะครับ ไว้ นี่ฮะ อันนี้คือเชือกสลักหลังนะ ไว้ดึงขึ้นดึงลงเนาะ นะนี่นะครับ ก็ อย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ ตั้งปกตินะ ใช้งานได้ครับ นี่ฮะ แล้วก็พรมนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ด้านหลังเป็นฝาท้ายนะ เอาไว้ปิด นะครับ นี่ฮะ นี่คือพรมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมจะบอกตรงนี้นะครับ ราคา สี่พัน บาทครับคุณผู้ชม สี่พัน บาทนะฮะ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ที่ด้านล่าง description นะครับ ก็เอาไปตัดสินใจกันเอานะครับผม